ยังเม็ด ยังบุกเหมือนว่าชีวิต
วัดรอบร้อยเจ็ดสิบบ่ ใหญ่
ผู้ขาอัญเชิญขึ้นมาอยู่น้ำแม่
แปดเมตรห้าสิบแปดห้าสิบไอ้แปดสิบห้า
ของ
แปดห้า หนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดห้า เจ็ด ความความใหญ่ก็เจ็ด ร้อย เจ็ดสิบหนึ่งเจ็ดศูนย์
บ้านเฮาให้ดีมีแห่ง เย็นแห้ง เอาความเจริญเข้ามาสู่ตำบลเฮาเด้อ
ความเจริญ
อยู่พักเศร้ากินน้ำกินในสะก่อนว่าหมองไหนว่าจังคอยว่าบานแต่ผู้ใหญ่บ้านเมืองเขาสิว่าบาน
ผู้ขาอัญเชิญขึ้นมา
อัญเชิญขึ้นมา
เศร้ามีแห้งสะก่อนกินข้าวกินปลากินน้ำกินในสะก่อนให้หายห่อนหายเมื่อย
สะก่อนบานไปไสมาไสจังคอยว่า
ไปอยู่วัดก็จังค่อยไป
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมืองเขาสิว่าไปดอกบาน
ไปอยู่วัดก็จังค่อยไปใหม่ตัวนี้ก็อัญเชิญขึ้นมาพักมาเศร้า
มาพักมาเศร้าก่อน มาเมื่อย
มาไม่เมื่อยก็แวะมาให้อยู่น้ำหลายมื้อแล้วก็อยากขึ้นมากก็เอาขึ้นมา
ไปเบิ่งดูเขาคืออะไรกัน
บานนี้แล้วก็จุดไผจุดมันกาวไผกาวมัน
แม่นบัวตัวนี้เลขห้าเนาะ
ครับนี่นี่เลขศูนย์ นี่นี่เลขแปด นี่เลขห้านี่ศูนย์ นี่แปดมาจังสิ นี่ห้า
เออ
โอ้ยแม่นอีหลีนี่ในหนึ่งมันชัดเลยบ่เนี่ย
ศูนย์แปดห้าป่ะตี
ศูนย์แปดห้าเลยโอ้ยอย่าพอยี่แม่อีหลี
แม่นบ่เบิ่งเบิ่งแม่นบ่
เฮาบ่เบิ่งในตัวไหนนะเบิ่งในโทรศัพท์
ห้าเปียเหลืออยู่นั่นเอาผู้ใดสิเอา
แค่นี้นะ
จ้า แปดห้าหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไปได้แล้วสองใบ
แปดห้าแล้วเนาะ
แปดห้าจ้ะนี่
เห็นเห็นชัดเลยเนาะ
จ้า
โอ้ตายตาย สุดยอดสุดยอด งามอีหลีครับศูนย์แปดห้าครับเห็นชัดเลยครับ
นี่ นี่ ข้างนั้นแล้วบ่มาดอกเทื่อนี้เอามื้อนี้บ่ถือจ้ะบ่ใส่มื้อนี้ก็ต้องกระดาษจ้ะ